Good morning. สวัสดีตอนเช้าค่ะ Are you working today? วันนี้คุณทำงานไหม I am working today. วันนี้ฉันทำงาน What time do you go to work? คุณไปทำงานกี่โมง i go to work at 6 i n the morning ฉันไปทำงานหกโมงเชา้า how do you travel คุณเดินทางด้วยวิธีไหน i drive my s e l f ฉันขับรถไปเอง I go on the mask ฉันไปรถเมประจำทาง What time do you work? คุณทำงานกี่มอง I work at 7 in the morning ฉันทำงานเจ็ดมงเช้า What time do you finish work? คณเลิกงานกี่โมง i get up work at 4 pm. ฉันเลิกงานสี่โมงเย็น What time do you get home? คุณถึงบ้านกี่โมง around 5 pm. ประมาณห้าโมงเย็น Are you tired from working all day? คุณทำงานทั้งวันเหนื่อยไหม I get tired sometimes. ก็มีเหนื่อยบ้างเป็นบางเวลา Have you had dinner yet? คุณทานอาหารมื้อเย็นหรือ,อยัง I haven't eaten dinner yet. ฉันยังไม่ทานมื้อเย็น I'm cooking dinner ฉันกำลังทำอาหารมื้อเย็น What did you eat? คุณทำอะไรทาน What did you eat today? คุณทำอะไรทานวันนี้ ออมเร็กไข่เจียวไฟผักทอดหมูไฟชิเคเก้นทอดไก่ไฟฟิสทอดปลา ไบิสทอดเนื้อวัวไฟชรีทอดกุ้งเลีวชิกเกนสเต็กยาสเต็กไกล่ลิวพอ็อก์ ย่างสเต็กหมูริวเซอร์แมนสเต็กย่างสเต็กปลาแซลมอนบิสต็กสเต็กเนืเเเน้อยูดูร g h t คุณทานช่ไหม Yes, I do. ใช่ฉันทำ I like to do. ฉันชอบทำ I like cooking. ฉันชอบทำอาหาร Can you do it? Still? คุณทำเป็นไหม I can not do. ฉันทำไม่เป็น Do you want to do it? คุณต้องการทำไหม I don't want to do it. ฉันไม่ต้องการทำ driver โดดฉันต้องการทํา When are you ready คุณพร้อมเมื่อไหร่ I'm ready ฉันพร้อม You prepare คุณเตรียมตัว I'm going to pick you up ฉันไปรับคุณโอเคตกลง I have arrived ฉันมาถึงแล้ว I'm ready, r e a go. ฉันพร้อมแล้วไปกัน Not yet. ถึงยัง Not yet. ยังไม่ถึง Arrive. ถึงแล้ว Please come inside เชิญเข้าข้างใน Please sit fast เชิญนั่งก่อนค่ะเชิญนั่งก่อนครับ Thank you ขอบคุณ ถ้อเริ่มเดินทางมาไกลเทคอเบรกพักก่อนเชิญยู a เทคอเบรกพักก่อนได้ไหม Take a break รีค e c เ v e r f r อม ฟ้าทิศฟ้าพักให้หายเหนื่อยก่อนโอเคอันไทยอึด now ตกลงฉันหายเหนื่อยแล้ว let's start doing it มาเริ่มทำ how do you do it ทำยังไงดูอิฐไรดิดทำแบบนี้ is อิฐไร d it? แบบนี้ใช่ไหม yes ไร d it? ใช่แบบนี้ I did it. ทำได้แล้ว Can I do it? ฉันทำได้ไหม You did very well. คุณทำได้ดีมาก You are very clever. คุณเ,เก่งมากเร t ม e ีแท็กขอฉันชิมหน่อยโอเคได้สิ How are you เป็นไง Eat it delicious อร่อยไหม Very delicious อร่อยมาก Very good ดีมาก No need to hurry ไม่ต้องรีบ you can take it slowly ช้าๆก็ได้ please take it slow ช้าหน่อย slow slow ช้าๆ do you understand เข้าใจไหม do not understand ไม่เข้าใจ understand เข้าใจ รอก่อนครี w เวชรอก่อนนะ w ว s t o r r me รอฉันก่อนเวชดา i ิงรอก่อนที่รัก เวทไมดาริงรอก่อนที่รักของฉันเขาร้องนานไหมนัดร้องไม่นานนอดร้องดาริง ไม่นานที่รัก n อ my ม a r ดาริไม่นานที่รักของฉัน What did you say? พูดอะไร Did you not hear? ไม่ได้ยิน Have you heard it yet? ได้ยินยัง I heard it. ได้ยินแล้ว Shall we go on a trip? ไปเที่ยวกันไหม Where are you going? ไปเที่ยวไหน go วิ s ิ t ไม h เ u ้าไปเที่ยวบ้านฉัน go to Samui ไปเที่ยวสมุย go to Kabi ไปเที่ยวกระบ,บี่ Go to Phuket ไปเที่ยวภูเก็ต to Pattaya ไปเที่ยวพัทยา Go to h u a h oh i n ไปเที่ยวหัวหิน I do not have any money ฉันไม่มีเงิน I too, I t o end the clip here วันนี้ฉันขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ See you next clip คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ Thank you for clicking, f o l l ขอขอบคุณที่กดติดตามค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด s ั b s c r i b e กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยค่ะ